เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลกร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ในส่วนของพิธีกรรมภาคเช้าประกอบด้วยการสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยและขอขมาลาโทษต่อพระรัตนตรัย อีกทั้งยังจัดให้มีการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ในวิธีปฏิบัติของวิถีชาวพุทธด้วยการทำใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งอย่างเบาสบาย โดยมีเป้าหมายเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โดยคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้ร่วมทำบุญพร้อมทั้งมีการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับกัลยาณมิตรกัลยาทิพย์เพ่งพานิชนะครับและกัลยาณมิตรธราวดีบริสุทธิ์ครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ภาคบ่ายครับพระครูสมุทรสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายครับได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องปกป้องในมุมมองพระพุทธศาสนาครับ พร้อมยังได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดอุปสมบทนะครับ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยจะจัดอบรมนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับก็คือจะเป็นการบวชข้ามปีกันเลยทีเดียวครับณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนะครับทั่วประเทศ อีกทั้งพระธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมกิจกรรมธรรมยาตราที่จะจัดขึ้นณวัดพระธรรมกายในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2565 อีกด้วย และท่านยังได้ฝากย้ำถึงนักบุญโซเชียลนะครับก็คือให้ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลวงพี่วัดต่างๆนะครับโดยดูแลท่านให้ดีและปกป้องคณะสงฆ์เพราะถือว่าเป็นภารกิจของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการปฏิบัติธรรมในช่วงภาคบ่ายครับโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยท่านได้อ่านใจความสำคัญถึงการ ปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วก็สถานการณ์พระพุทธศาสนาที่พุทธบริษัทสี่นั้นต้องรวมใจเป็นหนึ่ง โดยใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับท่านได้กล่าวไว้ว่า ความรักสามัคคีของพุทธบริษัท คือความตั้งมั่นความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ถ้าเมื่อใดที่พุทธบริษัทสี่มาห้ำหั่นมาทิ่มแทงกันเอง นั่นคือสัญญาณอันตรายต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนา มีตัวอย่างที่เราเคยทำมาแล้ว แม้จะมีภัยมารอบด้าน แต่พวกเรารักสมัครสมานสามัคคีกัน ก็สามารถต้านภัยที่ต้านได้ยาก คนทั้งหลายบอกว่าไม่มีทางต้านได้ แต่ความรักความสามัคคีทำให้เราต้านได้ เอาชนะได้ อีกท่านนะครับท่านประธานสงฆ์ยังได้กล่าวอีกนะครับว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน การอยู่ยั่งยืนมั่นคงของพระพุทธศาสนาในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแห่งนี้ อยู่ที่ความรักสามัคคีของพวกเราเหล่าพุทธบริษัทสี่ครับ อันนี้นะครับก็เป็นภาพที่เราได้เห็นนะครับถือได้ว่าเป็นการทบทวนบุญถึงความสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจกันครับ สุขาสังคสาสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขนั่นเองครับ